สวัสดีครับ คลิปนี้เราจะมาคุยกับพระครูปฐมสาธุวัฒน์ หรือหลวงพี่เทพ หลวงปู่เทพหลวงพ่อเทพ พระอาจารย์เทพ เจ้าอาวาส วัดสี่แยกเจริญพรอำเภอกำแพงแสนจังหวัดนครปฐมนะครับ วันนี้เราจะมาดูนะครับว่าเปลี่ยนโรงงาน เป็นโรงธรรมเป็นศาลาธรรม การคิดนอกกรอบแบบหลวงพี่เทพนะครับ หลวงพี่ครับที่เราคุยนี่มันเหมือนโรงงานยังไงครับ
เจริญพรโยม ขออนุญาตเอาแมสออกไหนๆก็อยู่ห่าง นะเพราะว่าถึงออก อากาศไปหรือว่าไปก็ไม่ได้ติดทางโทรศัพท์อยู่แล้ว ก็ขออนุญาตนะอาตมา เจริญพรโยมอาตมาพระครูปฐมสาธุวัฒน์หรือที่ว่า ลูกศิษย์หรือว่าทุกคนจะรู้จักกันกับอาจารย์เทพอาจารย์เทพหลวงพี่เทพนี่แหละนะ แนวความคิดที่จะสร้างโรงงานเนี่ยครั้งแรกเลยเนี่ยตัวเองเนี่ย ทำงานเกี่ยวกับโครงสร้างเหล็ก เยอะ หลายๆอย่างก็ทำด้วยเหล็กเพราะว่าเห็นว่าหนึ่งประกอบง่าย สอง หาช่างง่าย แล้วเหล็กมันดีอยู่อย่างหนึ่งยาวตัดสั้นต่อไม่พอค่อยซื้อ
ยาวตัดสั้นต่อไม่พอก็ซื้อ
สั้นต่อ ไม่พอค่อยซื้อ
แต่ถ้าเป็นไม้
เป็นไม้ถ้าตัดแล้วต่อลำบาก แม้ว่าวิวัฒนาการเดี๋ยวนี้จะมีกาวหรือว่ามีเครื่องมือทันสมัยแต่หาช่างไม่ใช่ง่าย
แต่ถ้าเป็นปูนอ่ะ
เป็นปูนก็ดีแต่ว่าค่าก่อสร้างหรือว่าหลายๆอย่างเขา ช่างก็หายากแล้วค่าแรงแพงกว่า
แพง ครับ
เหล็กสามารถไปได้งานได้ไวกว่าแล้วก็ที่สำคัญคือเบากว่า เอาเหล็กเนี่ยขนาด1 เมตรเนี่ยกับปูน1 เมตรเนี่ยน้ำหนักว่าต่างกันไหม
แบกไม่ไหวเลย
แบกไม่ไหวแต่เหล็กแบกไหวไหม
แบก
ไหว นั่นคือโครงสร้างและการยืดหยุ่นของเก่าเนี่ยเหล็กทำสีดีๆและดีกว่า แรกเริ่มเดิมทีก
ตรงที่เรานั่งนี้เป็นอะไรครับพระอาจารย์
็ อาคารอเนกประสงค์มา
ครับผม
อาคารอเนกประสงค์ก็แรกเริ่มเดิมทีอาตมาเนี่ยมีลูกศิษย์หลายๆคนก็เริ่มมาจากการที่ว่า ได้มีคนบอกมาชอบ วันนี้ว่าบทความโชคดีอย่างก็คือเรามีลูกศิษย์หลายๆคนที่ ค้าของเก่าอยู่
ครับ
หรือถอนโรงงานต่างๆเหล่านี้นะอาตมาเองก็ได้รับการติดต่อจากลูกศิษย์มาว่ามีโรงงานซึ่งเขาโดนธนาคารยึดแล้วก็ ขายโครงสร้างทอดตลาดต่างๆเหล่านี้ เขาไปประมูลได้มาอาจารย์สนใจเอามาไว้เพื่อทำอะไรไหมก็เลยไปดู โครงสร้างนั้นเป็นโรงงานใหญ่ใหญ่มากเลยเนื้อที่ 20-30 ไร่
เป็นอาคารเนื้อที่ 30-40 ไร่เลย
ใช่
ครับ
โครงสร้างนั้นซึ่งทิ้งรกร้างไว้10 กว่าปีแล้วเพราะธนาคารยึดแล้วก็ก่อนจะขายทอดตลาด
ครับ
อาตมาไปเจอก็เลยตกลงว่าซื้อเพราะว่าเรามีโครงสร้างที่อยากจะทำศาลาหรือว่าโครงสร้างเพื่อจะเก็บ หลายๆอย่างเนี่ย นะด้วยว่า มันง่ายต่อการก่อสร้าง ก็เลยไปซื้อมาครั้งแรกเลยเนี่ย เราไปซื้อครั้งแรกด้วยความที่ว่าเราไม่มีความรู้
ครับ
เราเขาบอกว่าเนี่ยเสาต้นหนึ่งประมาณเท่านี้
หนักน้ำหนัก
เราน้ำหนักประมาณเราก็คำนวณว่า เสาหน้า5ถัก4ต้นน่าจะหนักประมาณ ตันกว่า
ครับ
แต่พอเวลามาชั่งน้ำหนักจริงๆแล้วเกือบ3 ตัน
เกือบ3 ตันต่อต้น
ตอนนั้นตอนต่อต้นแล้วสิ่งที่เราสั่งซื้อมาเนี่ยเราคำนวณแล้วว่าพลาด
ครับ
เพราะว่าถึงจะซื้อเป็นกิโลแต่ก็พลาดอยู่ดี ตอนนั้นซื้อไปเยอะนะเพราะว่าซื้อเสาต่างๆเลยว่าเราจะได้เอามาใช้ นะก็เลยตอนหลังนี้
สร้างศาลาประจำ ซื้อมาตั้งใจจะมาสร้างศาลาธรรมหรือสร้างต่างๆ
สร้างศาลาทำสร้างทำลงเพื่อเก็บการทำงานต่างๆหรือว่า หลายๆอย่าง
ครับ
บางอย่างเราโครงสร้างใหญ่ๆเนี่ยเดี๋ยวนี้ใช้เหล็กดีกว่า
ครับ
โครงสร้างปูนเพราะปูนเนี่ยเรากว่าจะมีแบบกว่าจะมีอะไรหลายๆอย่างแล้ว ยากมาก แล้วโครงสร้างของปูนเนี่ยต้องเถอะทะ ถึงเวลานั้นขึ้นมาปุ๊บแล้ว ถ้าเราคุมไม่ดีเนี่ยปูนแตกมั่งอะไรมั่งไม่ได้สเปคมั่งเนี่ยปัญหาจะเกิดตาม จึงหลายๆที่เดี๋ยวนี้จึงหันมาใช้
เหล็ก
เหล็กแทนกันหมด แต่วิวัฒนาการสมัยใหม่นี่คือที่เราเห็นเนี่ย
ครับ
เป็นเหล็กถักนั่นคือวิวัฒนาการเก่า ถ้าใหม่จริงเดี๋ยวนี้จะเป็นเสา H beam I beam รางบีมกันหมดละ
ครับ
แล้ววิวัฒนาการสมัยใหม่นี้หนักเข้าไปใหญ่เลยเพราะว่าหลักเหล็กบีมต่างๆเหล่านี้สามารถดัดโค้งดัดเว้าได้หมดแล้ว ได้ขนาดไหนก็ได้หมดนะเมื่ออาตมาไปซื้อมาครั้งแรกเนี่ยโล14 บาทตอนหลังนี่เขาให้ไปเหมาอีก2 ลัง คราวนี้ความรู้ครั้งแรกมันจะสอนเราว่าเราคำนวณพลาด
ครับ
ต่อไปเราก็เลยไปดูโครงสร้างที่2 ลังสุดท้าย คราวนี้ เมื่อเราอยากรู้เนี่ยโครงสร้างครั้งแรกเนี่ยเราพลาดไปครั้งแรกปุ๊บครั้งที่สองเราก็เปลี่ยนใหม่ เพราะว่าเราสั่งเหล็กจากร้านบริษัท ที่ค้าขายเหล็กอยู่แล้วนะที่รู้จักถ้าในอำเภอกำแพงแสนนี้ก็ขอเอ่ยนามนิดนึงก็คือร้านสุภสิน
ครับ
เพราะว่าวัดศรีแยกเจริญพรก็ถือว่าเป็นลูกค้าขาประจำอยู่
ครับ
สั่งที่ร้านสุภสินเป็นประจำเพราะว่าสาเหตุคือเขาให้เครดิตวัด
เชื่อได้
มีแล้วก็เชื่อได้ มีแล้วมีได้เงินมาเมื่อไหร่ค่อยไปจ่ายนี่คือเครดิตที่เขาให้มา
นี่ครับ พระหน้าตาแบบนี้นะครับและเครดิตดีเอาให้เชื่อมาเชื่อได้
เรา เชื่อได้ เชื่อได้มีเงินแล้วค่อยจ่ายนี่คือสิ่งที่วัดถูกใจมาก
ครับ
เมื่อการก่อสร้างบางครั้งปัจจัยเราได้มาจากญาติโยมเนี่ยมันไม่ใช่ต่อเนื่อง
ครับ
มีเข้ามาเร็วบ้างช้าบ้างอะไรบ้างเนี่ยหรืออาจจะเป็นช่วงแล้วยิ่งโควิดอย่างนี้ด้วยนะทานโทษเถอะ มันไม่ใช่ง่ายญาติโยมมาทำทิ้ง20 บาท10 บาท20 บาทเนี่ย แล้วมันก็น้อยลงทุกวันทุกวันถ้าเราจะ ทำงานต่อเนื่องได้เนี่ย แล้วไม่มีปัจจัยเนี่ยมันต้องเชื่อเครดิตเขาได้
พระต้องมีเครดิตนะครับ
ต้องมีเครดิต
ไม่มีเครดิตวัดอยู่ลำบาก
อยู่ลำบาก
ครับผม
ก็ต้องยุติการก่อสร้างไป
เพราะฉะนั้น
เมื่อถึงเวลาเรารู้จักร้านโยมสนิทดีพอ
ครับ
งั้นเราอยากรู้ใช่ไหม เราก็โทรไปถามเลยโยม เหล็กถ้าหน้าสี่หนา4 มิลเนี่ย สมัยก่อนนี่เหล็กที่หน้า4 มิลนะโยม
ครับ
4 มิล5 มิลเลยนะเหล็กที่เราเห็นเนี่ย
ครับ
4 มิล5 มิลเนี่ยเส้นหนึ่งน้ำหนักเท่าไหร่
ครับ
เขาก็จะมันจะมีเลทอยู่ว่าเหล็กหนาขนาดเนี้ยหน้า3หน้า4หน้า5เนี่ยหน้าขนาดเนี้ยน้ำหนักอยู่ที่ประมาณกี่กิโลกี่กิโล
ครับ
เราก็คำนวณออกแล้ว ตัวนี้น้ำหนักประมาณเท่าไหร่เท่าไหร่ แปรตัว C เนี่ยหน้า4หน้า5เนี่ยแล้วหน้าประมาณ 3.2 เนี่ยน้ำหนักประมาณเท่าไหร่ เราจะคำนวณออกเมื่อคำนวณออกปุ๊บเราก็โอเคอ่ะหลังเนี้ยเขาเหมาให้1.5 ล้านเราคำนวณว่าน่าจะไม่ต่ำกว่า145 ตัน สรุปแล้วได้มา159 ตันกว่า
ครับ
159 ตันกว่า เราซื้อเท่ากับว่าเราซื้อโครงสร้างเนี่ย ตัดมาส่งรื้อแล้วเอามาประกอบมาส่งถึงวัดเนี่ย เราซื้อโลละ ประมาณ9 บาทกว่า
9 บาทกว่า
9 บาทกว่าตอนนั้นราคาเศษเหล็กอยู่ที่ประมาณ8 บาทกว่า
ครับ
เราถือว่าเป็นค่าขนย้ายอีกบาทหนึ่งก็ไม่ได้ซีเรียสอะไร แล้วเราก็มาดัดแปลงใช้โดยการเอามาวาง แล้วให้ช่างมา วางแผนว่าเราเนี่ยจะต้องใช้เหล็กอย่างเงี้ยแล้วเราขึ้นฐานล่างแบบนี้เลย
ครับ นี่นะครับที่เห็นอยู่เนี่ย
ใช่ ซึ่งก็มีหลายคนยอมรับนะว่า เสากระจั่วเนี่ยโดยเฉพาะเสาเนี่ยทุกคนมาเห็นโครงสร้างแล้วจะพูดเหมือนกันหมดเลยว่า อาจารย์ มัน
มรณภาพแล้ว
แน่นหนาเกินไปไหมใช้เหล็กเกินไปไหมมันสิ้นเปลืองมากเกินไปไหม
ครับ ครับ
แค่2 ต้นก็น่าจะพอไม่เกิน4 ต้นก็เหลือเฟือแล้วทำไมอาจารย์เอา6 ต้นแล้วทักขนาดเนี้ยมันจะสิ้นเปลืองไปไหม
ครับ
ซึ่งมันก็เป็นความเป็นจริงมันก็เป็นแบบนั้นแหละแต่เราเป็นวัดเราคำนวณแล้ว เราอยู่กับการก่อสร้าง ค่าเอาแก๊สตัดออก แล้วค่าแรงค่าเจียค่าไฟต่างๆค่าแก๊สค่าไฟ ค่าแรงช่างเนี่ยที่ในการที่จะตัดออกแล้วก็เจียออกเนี่ยแพงกว่าค่าเหล็กที่เราซื้อมา เพราะฉะนั้นเราคัดและเอาแบบนี้เลย คุ้มกว่า
เอาให้มันแข็งแรงแบบนี้เลย
แข็งแรงไปเลย100 ปีก็ยังอยู่เหมือนเดิม
นี่นะครับร้อย
เนี่ยอีก
ค่ารื้อไปสร้างใหม่ยังได้ที่อื่น
ก็มั่นใจว่าอีกสัก2 หรือ 3เจ้าวาดกว่าจะพังขึ้นมาเนี่ยข้างบนจะพังขึ้นมา เจ้าวาดที่รูปที่3ที่4ต่อจากอาตมาไปไม่ต้องทำอะไรหรอกหรือขายเส้นเหล็กก็คุ้มละ เพราะถึงราคานั้นเหล็กก็อาจจะแพงมาก
ตรงเสาข้างล่างนี้เราใช้น็อตขันนะครับเพื่อให้ถ้าใครมาอยากจะรื้อไปสร้างที่อื่นวัด
หรือได้
รื้อได้
เพราะว่าโดยรวมแล้วมาตรฐานการก่อสร้างแล้ว ต้องทำตอหม้อขึ้นมาแล้วยึดเพจแบบนี้
ครับ
เพื่อเชื่อมยึด
ครับ
ไม่มีการเดี๋ยวนี้ไม่มีการเชื่อมจากข้างล่างแล้วเทปูนทับเพราะ เขาให้ตัวไม่ได้แต่วันข้างหน้ามันแตก เพราะฉะนั้นจะต้องตั้งเสาบนตอหม้อเพื่อให้พ้นดินพ้นน้ำขึ้นมาเหล็กจะได้ไม่ผุ
นี่นะครับสร้างเสาบนตอหม้อ
นี่คือมาตรฐานของเขา
ครับ
คนทำงานเท่านั้นถึงจะการเรียนรู้จึงจะเกิดคนไม่ทำงานให้ศึกษาถ้าไม่ศึกษามาก่อนไม่มีทางไม่มีความรู้แม้แต่วิศวกรหรือนักเรียนต่างๆที่จะจบวิศวะมาได้หรือก่อสร้างมาได้ล้วนแต่ผ่านการทำงานมาทั้งหมด
ลง พี่ครับตอนที่ซื้อมาใหม่ๆกองไว้เต็มหน้าวัดมีคนบอก
ใครๆก็บอกว่า
ยังไงครับหลวงพี่
บ้าเปล่าเนี่ยรวยนักหรือไงซื้อเหล็กมากองเป็นภูเขาเหล่ากาแต่ก่อนที่กองน้ำบดยาวเต็มไปหมดเลย
ครับ เต็มพื้นที่ทุ่งทานตะวันนะครับ
ใช่
เต็มพื้น
หมดไปเฉพาะค่าเส้นเหล็กอย่างเดียวเนี่ยซื้อราคาเส้นเหล็กนะ
ครับ
หมดไป6 ล้านกว่าเกือบ7 ล้านนะ
ใช้ปัจจัยไป6 ล้านนะครับเกือบ
6 ล้านถึง7 ล้าน
7 ล้าน
ซึ่งเผอิญว่าช่วงนั้นบนความโชคดีว่าวัดเนี่ยออกวัตถุมงคลรุ่นหนึ่งรุ่นรวมพุทธคุณเจริญพร
ครับ
168ซึ่งมีรายได้อยู่เข้ามาเกือบ10 ล้านบาทเอารายได้ของวัตถุมงคลที่ญาติโยมเขาเช่าบูชาไปเนี่ย แปรสภาพเป็นเหล็กไว้
เป็นเหล็กไว้
แล้วก็วัดส่วนหนึ่งก็เอามาอีกส่วนหนึ่งก็ยอมรับว่ามอบให้กับ วัดหนองไม้แก่นไปสร้าง วิทยาลัยส่งเมืองกาญเป็นวิทยาลัย
เหล็กที่ซื้อมาจากโรงงานต่างๆไปวัดไหนบ้าง
มี
นะครับฟังนะครับ
ส่วนมากเลย ไปคือวัดหนองไม้แก่นแบ่งไปเพื่อสร้างศาลาแล้วก็ส่วนหนึ่งถวายเข้าไปเพื่อช่วยสร้างมหาวิทยาลัยส่งเมืองกาญ
ที่เมืองกาญ
ที่เมืองกาญตรง
ตรงนี้อาคารได้หลังใหญ่นี่ไหม
ห้วยสะพานเนี่ย มาที่นู้นก็หลังใหญ่ทำแท้งน้ำด้วยอะไรด้วยหลังใหญ่
หลังใหญ่เท่านี้เลย อาคารอเนกประสงค์
ประมาณ3 ใน 5ของเนี้ย ของหลังเนี้ย3 ใน 5ของหลังเนี้ย
กับย่อมกว่านิดเดียว
แล้วก็ยังไปสร้างศาลา อะไรต่ออะไรที่วัดหนองไม้แก่นอีกนะแล้วก็แบ่งส่วนหนึ่งไปวัดวังน้ำเขียวรองเจ้าคณะอำเภอกำแพงแสนเนี่ยซึ่งท่านก็สร้างพระใหญ่อยู่ก็เห็นว่าเรามีเหล็กอยู่
ครับ วัดวังน้ำเขียวตรงไหน
เนี่ยอำเภอกำแพงแสนเนี่ย
ตรงอยู่ตรงไหน
อยู่ใกล้ๆตลาดตัวกำแพงแสนเนี่ย ซึ่ง
ท่านกำลังสร้างอยู่
เจ้าวาดเป็น รองเจ้าคณะอำเภอกำแพงแสนอยู่
พระว่าการ
ท่านสร้างพระใหญ่หน้า ตัก10 เมตร
ครับ
เห็นว่าอยากจะได้ทำหลังคาคุมเป็นโดมขึ้นคุมพระเพื่อเวลาคนมากราบไหว้จะได้ไม่ร้อน
ครับ
เราก็ได้เลย ก็มาเอาไป6 ต้นใหญ่
ต้นใหญ่ที่เราเห็นเนี่ย
ซึ่ง6 ต้นใหญ่ก็ได้อยู่แล้วก็มีวัด ดอนมะกอกก็ขอปันไป2 เส้น เอาไปทำวางเป็นสะพานเหล็กข้ามคลองให้คนเดิน
คุณ
หรือว่าแบบจักรยาน
บุญมโหฬารในพระอาจารย์
รถกงรถเครื่องอะไรต่ออะไรรถกระบะยังวิ่งข้ามได้เลยถ้าปูไม้ดีๆอ่ะ
อ๋อเอาไปปูสองเอา
เพราะมันเหล็กมันแข็งแรงเอาไปวางเลยวางนอนยาวข้ามคลองเลยคนเดินข้ามอะไรต่ออะไรเงี้ย
วัดสะพัง
แล้วส่วนวัดสะพังขอไปทำ แท้งน้ำ แล้วก็ทำห่อกระจายข้าวอะไรต่ออะไรเงี้ยไปหลายที่
ครับ
แล้วก็ส่วนหนึ่งก็แบ่งให้วัดลามิซูไปสร้างโบสถ์
วัดลำอีซู
วัดลามิซู
เมืองกาญ
เมืองกาญ
ไปสร้างโบสถ์
สร้างโบสถ์
เป็นสร้างโบสถ์ถักไม้เงี้ยนะถักเหล็กเงี้ย
ทางเหล็กโอ้เดี๋ยวนี้ยุคสมัยใหม่ โครงสร้างข้างบนไม่มีใครใช้ไม้แล้วไม้มันหายากแล้วเดี๋ยวนี้ไม้อ่ะมันต้องเป็นไม้มะค่าไม้ ประดู่หรือไม้แดงไม้ตะเคียนหรืออะไรต่ออะไรเงี้ยที่แข็งแรงและไม่บิดโกงหลังคายอมดูไหมสมัยเนี้ยหลังคาโบสถ์ที่ใช้ไม้ระแนงแล้วปูด้วยกระเบื้อง ลอนเล็กอะ
ครับ
ไอ้กระเบื้องเกล็ดอะไรต่ออะไรเงี้ยรั่วน้ำฝนลมพัดน้อยรั่วเปียกไปหมดเลยสุดท้ายต้องมาใช้กระเบื้องลอนคู่นะครับเดี๋ยวนี้ทำบ้านป้าต่างๆแล้วเปลี่ยนมาใช้ลอน เมทัลชีทลอนสเปนหมดเพราะ มันคงทนไม่กี่ปีค่อยเปลี่ยนก็ยังดีกว่าแต่ปัญหาการรั่วแล้วก็ทำงานได้เร็วแล้วก็อเนกประสงค์เนี่ย
หลวงพี่
มันต่างกัน
พอทำใหม่ๆเนี่ยญาติโยมมีอคติกับหลวงพี่ไหมว่าจะทำอะไรอย่างงู้นอย่างนี้เกะกะไปหมด
มี
หลวงพี่
ที่เห็นด้วยก็เยอะ
ครับ
แต่ที่ไม่เห็นและไม่เข้าใจเขาก็พูดไปต่างๆนานา
ครับ
ไม่ได้ว่าอะไร
ครับ
อยากพูดพูดไป
ครับ
เพราะเขาไม่เข้าใจเขาจึงพูด
ครับ
เขาพูดเพราะเขาอยากจะติเขาติก็ดีแล้วเราจะได้เก็บข้อคิดที่เขาติไว้
ครับ
มาทำว่า มุมมองของญาติโยมเขามองนี่ส่วนหนึ่งเขามองแบบนี้
ครับ
เราก็เอามาดูซิว่าเราทำยังไงถึงจะลบมุมมองของเขาได้
ครับ
แล้วกับสิ่งที่ประยุกต์กับที่เราทำขึ้นมาเนี่ยมันคุ้มค่าไหม
ครับ
ดูถึงความคุ้มค่าสิ่งที่เราทำเพื่อวัด อย่าลืมว่าอาตมาเนี่ยไม่ได้ทำไร่ไถนา ไม่ได้ไปรับจ้างเขา
ครับ
เงินเศษเหล็กหรือว่าเหล็กทุกอย่างเนี่ย ได้มาจาก เงินศรัทธาญาติโยมเขาทำบุญมา
ครับ
ถึงจะเช่าวัตถุมงคลไปแล้วแต่ว่ารายได้ของเช่าวัตถุมงคลนะเราแปลสภาพเป็นเหล็กสร้างวัตถุมงคลญาติโยมมาทำบุญเรามาสร้างโบสถ์สร้างศาลาหลังนี้ก็เป็นเงินญาติโยมทำบุญมา
ครับ
แล้วเหล็กที่โยมเห็นอยู่เนี่ยนะต่างๆที่เป็นตะแกรงต่างๆเนี่ย บริษัทวุฒิชัยชาญที่แม่กลองเป็นโรงงานตัดเลเซอร์เขาถวายมาเพราะฉะนั้นเหล็กตะแกรงต่างๆลวดลายต่างๆเนี่ยเยอะมากนี่คือเขาถวายมา
ที่เห็นเนี่ย
โยมถ้าซื้อนี่เท่าไหร่เนี่ย นายโยมเห็นเปล่านั่นต่างๆเต็มไปหมดเนี่ยเป็น 100 ตัน
นี่ เขาถวายมา
ถวายมา
นี่นะครับคือศรัทธาของพระทำจริง
ก็คือโยมเขา ใช่เป็นโรงงานเลเซอร์
ครับ
แม้แต่หลังคาโบสถ์สเตนเลสต่างๆเนี่ยก็นี่คือ บริษัทวุฒิชัยชาญ โดยคุณชาญกับอินทรสมบัติ
ครับ พระอาจารย์มาที่มาปรับเป็นแต่ตกแต่งบริเวณวัดนี้ใช้
ถวายมา ถูก
นี่นะครับปกติเขาต้องขายเป็นชั่งกิโล
ถ้าเหล็กพวกนี้ขายเป็นแผ่น
เป็นแผ่นเขาไปทำอะไรต่อ
ถ้าเป็นกิโลก็แพงเลยแพงกว่าเส้นเหล็กอีกเท่าตัวหนึ่ง
เพราะอะไร
เอาคนซื้อไปต้องการไปประดับรั้วทำลูกกรงต่างๆรอบบ้านต่างๆเหล่านี้
นี่นะ นี่ทำลูกกรงต่างๆนี่เป็นลูกกรงที่เขาถวายมา พระอาจารย์ทำเสียแหลมเลย
เนี่ยใช่ ใช่โยม
นี่นะครับ
อยู่ที่เราดัดแปลงเขาเหล็กเนี่ยว่าเราจะเอาลายไหนแบบไหน
ครับ
ไม่ใช่ ตายตัว
นี่นะเป็น พระอาจารย์ครับโรงที่เห็นไกลๆนี้ที่เก็บของนี่เป็นโรงอะไรครับ
เขาเรียกว่าโรงเหล็ก มีหลายคนโทรมาถามลูกศิษย์ว่าเขาขายแพงไหม ก็คือเหมือนทั่วไปอะเพราะว่ามันเป็นสถานที่ทำงานแล้วก็เก็บเหล็ก คือเหล็กเนี่ยพอได้มาปุ๊บเนี่ยทำสี
ครับ
แล้วเราก็เก็บเข้าไป หน้านี้หน้าขนาดนี้3 นิ้ว2 นิ้ว5 นิ้วต่างๆเนี่ยเราทำสีเสร็จเรียบร้อยรองพื้นไว้แล้วเราก็เก็บเข้าที่
เป็นสภาพ
พอถึงเวลาที่เราจะต้องใช้เนี่ยเราก็ไปเลือกขนาดที่เราจำนวนการใช้ของเราเนี่ยออกมาแล้วเราก็ทำงาน
ระเบียบ พระอาจารย์ครับที่กองอยู่นี่อาจจะทำอะไรอยู่
ตรงนี้คือเหล็กที่ แม่กองก็คือบริษัทวุฒิชัยชาญเอนจิเนียริ่งเนี่ยถวายมาตอนนี้เหล็กต่างๆเนี่ยเวลาที่เรามีอยู่เนี่ยเราวางไว้ปุ๊บเนี่ยทับไปทับมาเวลาที่เราจะใช้เนี่ย หนา3 มิล4 มิล10 มิลเนี่ยเรายกทับไปทับมาทับไปทับมาก็เลยมาออกไอเดียสร้างเพจขึ้นมาเอง พาเลทสร้างพาเลทขึ้นมาเองโดยกว้าง1.50 เมตรยาว2.50 เมตร
ครับ
แล้วก็1.50 เมตรยาว2.90 เมตรเพื่อเก็บของเวลาที่เราเก็บของไซส์กระดานนี้กระดานนี้กระดานนี้เสร็จเรียบร้อยปุ๊บโฟกลิฟต์เสียบแล้วก็ไปซ้อนซ้อนซ้อนประหยัดพื้นที่ ถึงเวลาปุ๊บเนี่ยเราอยากจะได้ไซส์ไหนออกมาใช้งานมันอยู่ข้างล่างไม่เป็นไรโฟกลิฟต์ขึ้นไปเสียบเสียบเสียบยกออกมายกออกมาแล้วเราก็เอาเลนนั้นออกมา
อันนี้เป็นฝีมือพระนะครับพระที่วัดนี้ต้องทำงาน
ต้องทำงาน ขัดสนิมทำงานทาสี
พระอาจารย์หลวงพี่ครับมันมีคนบอกว่าไม่ใช่หน้าที่พระพระต้องเทศต้องปฏิบัติธรรมสอนญาติโยม
ก็ไปอยู่วัดอื่น
แต่พระ <laughs>
มีวัดที่เขาปฏิบัติอย่างเดียวก็มีอยู่งั้นคุณไปอยู่วัดปฏิบัติวัดเราเนี่ยอยู่ระหว่างการก่อสร้าง
ครับ
คุณทำงานคุณก็ได้ปฏิบัติได้ ความอดทนไงคุณฝึกความอดทนก่อนดิ
ความอดทนความเพียรพยายาม
ความฝึกความอดทนฝึกสติ คุณจับหินเจียเจียเหล็กปุ๊บเนี่ยถ้าคุณไม่ระวังไม่มีสติอ่ะเดี๋ยวหินเจียมาโดนตัวคุณเองเนี่ย และอีกอย่างหนึ่งคือเราก็ต้องยอมรับว่า เราต้องช่วยกันเพื่อสร้างวัด
ครับ
ก่อนที่เราจะไปถึงจุดนั้นเนี่ยเราต้องมีโอกาสที่ว่าจะไปถึงจุดนั้นเนี่ยเราต้องช่วยกันคนละไม้คนละมือ
วัดที่สวยๆที่อะไร
เช้าเย็นไหว้พระสวดมนต์
วัดที่สวยๆที่สะดวกสบายเนี่ยเริ่มจากลำบากพระลำบากมาก่อนทั้งสิ้น
พระลำบากมาก่อนทางนั้นแหละโยมแล้วก็ถึงจะมาถึงจนไม่มีการก่อสร้างถึงจะเริ่มปฏิบัติแบบจริงจัง
ครับวัดที่เราเห็นสวยๆงามๆที่มีต้นไม้เนี่ยฝีมือพระทั้งนั้น แต่คนไม่เคยเห็น
คนไม่เคยเห็น
เด็ดคนไม่เคยเห็น
หรืออาจจะเขาอาจจะมีหลวงพ่อหลวงปู่จ้างอย่างเดียวโดยมีสถาปนิกสถา
แรกแรกก่อนที่จะจ้างช่าง
ปัตยกรรมต่างๆคุมงาน
แรกๆหลวงปู่จะจ้างหลวงปู่ก็ต้องสร้างเองเหมือนกัน ไม่
เอาแค่ง่ายๆหลวงพ่อหลวงปู่ไปดูได้เลย
ครับ
เอาที่ใกล้ๆสุดเลยเพราะอาตมาเนี่ยมาจากวัดไร่แตงทอง
ครับ
หลวงปู่หลิ่วเนี่ย สมัยก่อนเนี่ย ถากหญ้าขุดดินขุดตอไม้โดยเฉพาะกอไผ่เนี่ยหลวงปู่หลิ่วล้มไปไม่รู้กี่ร้อยกี่ร้อยกอเพื่อสร้างวัดไร่แตงทองขึ้นมา
คือ
เพื่อสร้างวัดไทรทองขึ้นมา
เกิดจากห
หลวงพ่อหลวงปู่นี่แหละ
ลวงพ่อตัดเอง
ตัดเองขุดเอง ไม่งั้นแล้วใครจะมาทำให้
แล้วยิ่งเริ่มเป็นสำนักสงฆ์ด้วยอะไรด้วยโอ้โหตายเลยพระ
ญาติโยมน่ะมันยุคสมัยใหม่แล้วนะเพราะว่าไม่มีหรอกที่ว่าเขาจะมามีเวลามาให้กับวัดขนาดนั้น
ครับ
ทุกคนมีครอบครัว จำเป็นต้อง ทำมาหากินเมื่อทำมาหากินเนี่ยเดือนหนึ่งมีโอกาสเข้ามาช่วยวัด เฉพาะวันหยุดงานก็ครั้งสองครั้งเนี่ยแล้วพอดีอ่ะไม่ต้องเสร็จกันพอดี
ครั้งสองครั้ง
เพราะฉะนั้นหลวงพ่อถ้า พระเราไม่ทำเองเนี่ยแล้วก็ต้องจ้างเขา ถ้าไม่มีตังค์จ้างเขาก็ต้องทำเองอย่างวัดอาตมาเนี่ย ก็ถือว่าพอมีปัจจัยจ้างช่างส่วนหนึ่งแต่พระเราก็ต้องช่วยกันด้วย นะหนึ่งเช้าไปบิณฑบาตกลับมาไหว้พระสวดมนต์เสร็จไปว่าบิณฑบาตกลับมาเมื่อฉันอาหารเช้าเสร็จปุ๊บก็ล้างบาตรล้างจานเสร็จอะไรเสร็จก็มานี่พระก็เตรียมตัวแล้วเพราะว่าจะต้องพ่นสี ตะแกรงที่ต่างๆที่ขัดออกมา เราจะเก็บเข้าที่เพราะว่าพอเสร็จนี้ปุ๊บแล้วการก่อสร้างคงต้องหยุด ไปไม่รอด
เพราะอะไร
หยุดพักก่อนเพื่อให้เจ้าหนี้ได้ดีใจ ว่าอาจารย์เก็บเงินจะใช้หนี้เขา เพราะถ้าไม่งั้นถ้าสร้างต่อเราก็จะต้องเป็นหนี้เพิ่ม
ครับ
ณชั่วโมงนี้เราต้องเข้าใจว่าญาติโยมเองทุกคนก็กลัวไปหมด
ครับ
ล่อนกันไปหมดละเราหยุดแล้วก็พยายามเก็บหอมรอมริบแล้วก็เคลียร์หนี้สินเก่าให้จบก่อน
ครับ
เก็บเงินได้ก้อนหนึ่งแล้วถึงค่อยลุยงานต่อ
ครับ
ซึ่งงานของอาตมาที่รออยู่ก็คือหันกลับไปเอาโบสถ์ให้จบ
ครับ
เพราะว่าบทจบแล้วก็เป็นอันว่าชีวิตนี้สิ่งที่ทำมาก็จะได้มีเวลาอยู่กับการปฏิบัติและพาพระพาเณรไหว้พระสวดมนต์ปฏิบัติเข้าถึงนั้นแล้วอาตมาซื้อที่ฝั่งนู้นไว้แล้ว
โบสถ์ไกลๆนู้นนะครับ ฝั่งนู้นไกลๆนะครับ
เตรียม ใช่ อยากให้เป็นมุมสงบปลูกต้นไม้แล้วไว้เป็นสถานที่ปฏิบัติธรรม
เนี่ยนะครับ ที่เราเห็นข้างหลังข้ามคลองไปฝั่งนู้นนะครับข้ามคูไปฝั่งนู้น
ใช่ แต่ตอนนี้ยังไม่ได้ทำอะไรก็เลยทำสนามฟุตบอลไว้ก่อน เพิ่งจะเอาทรายลงเพราะทรายถมลงยังไม่ได้เกตเพราะ ตอนนี้เขาห้ามชุมนุมห้ามติดกันถ้าเราเกตปุ๊บเดี๋ยวเขามาเตะบอลแล้วห้ามไม่ได้ขึ้นมาแล้วเดี๋ยว
พระ
มันเป็นไม่ใช่ฆราวาสเราจะปล่อยให้เราอยากจะทำ สนามออกกำลังกาย เตะบอลได้เตะตะกร้อได้เล่นวอลเลย์บอลได้ตีแบดได้ออกกำลังกายปั่นจักรยานได้วิ่งออกกำลังกายได้แต่ช่วงนี้สถานการณ์โควิดเนี่ยเขาไม่ให้มาชุมนุมหรือว่าอะไรกันซึ่งมันมีโอกาสติดเชื้อได้ง่าย
ครับ เข้าใจครับ
เราก็เลยหยุดไว้ก่อน
ทุกวันนี้ฝีมือพระเป็นส่วนใหญ่
ช่างด้วยแต่ว่าช่างที่เราจ้างประจำอยู่ ทุกวันนี้จะเคยจ่ายค่าแรงช่างเดือนละ300,000 กว่า ก็ยังเหลือเดือนหนึ่งประมาณแสนกว่าตก150,000 และที่เหลือเป็นกำลังพระ
ครับ ที่เหลือเป็นกำลังพระ
กำลังของพระ
เป็นกำลังพระกำลังของหลวงพี่เทพเลยนะครับ
ในการที่ว่าเราช่วยกัน พระที่วัดนี่เป็นหมดอะเชื่อม
เชื่อมออกขัดทราย
ออกเชื่อมอะไรต่ออะไรนี่เป็นหมด
ขัดกระดาษทรายได้หมด
ได้หมด พ่นสีต่างๆอะไรเงี้ย
ครับ
เพราะบางอย่างเนี่ยเราต้องใช้กำลังพระในการทำงาน
อ่ะ หลวงพี่ครับมีพระผู้ใหญ่หรือมีคนตำหนิไหมหรือชอบหรือว่า พระมันต้องทำเอง
เดือนนี้นะเท่าที่นั่นมานะ พระผู้ใหญ่หรือว่าต่างๆก็จะไม่ตำหนิกันแหละเพราะว่าถ้าพระเราไม่ทำเองแล้วเราจะเอาเงินที่ไหนไปจ้างเขา เสนาสนะต่างๆเนี่ยญาติโยมให้มาอ้าวเลขญาติโยมก็เอา พูดง่ายๆนะอ้าวเลขเนี้ยถึงแม้เขาถวายมาก็จริง ถ้าพระเราไม่คัดแล้วทำสี่รองพื้นไว้วันข้างหน้าเพื่อเอาไปไว้เตรียมไว้ใช้งานตรงนู้นตรงนี้นะ
ของ
แล้วใครจะทำก็เสีย
ที่ถวายก็เสียมาอีกเสียอีก
แล้วพอเสียปุ๊บเนี่ยญาติโยมเขาบอกว่าถ้าจะเสียอย่างเงี้ยเขาขาย เอาตังค์ขึ้นมาดีกว่าไหมอะไรเงี้ยแต่ถ้าเราอยากจะได้ของมาใช้เขาเมื่อเขาถวายมาแล้วเก็บที่จะเอาเชื่อมเหล็กตัวนี้ตัวนี้เพื่อจะเก็บนะพระเลศเนี่ยเก็บนะที่เหลือนี่เก็บอย่างนี้อย่างนี้ ก็ต้องพระเราเนี่ยเชื่อมทำสีทำอะไรอะไรเสร็จปุกุไม้แล้วก็ไปเข้าที่แล้วก็ช่วยกันเก็บข้าวเก็บของ
ครับ
ส่วนนั้นเข้ามาวันเวลาที่เราจะต้องการใช้มาปุ๊บเนี่ยเราค่อยเอาออกมา ถามหน่อยถ้าพระเราไม่ทำแล้วใครจะทำ
ถ้ารอญาติโยมเหมือนในอดีตนะครับ
ไม่มี
ก็กองอยู่ตรงนั้น
กองไว้ตรงนั้นของก็โดนตังแต่ตากฝนสนิมขึ้นหรือไม่ก็ผุเสียหาย
ครับ
ซึ่งญาติโยมสาถวายมาเนี่ย เขาถวายเพราะศรัทธาเขาเริ่มใส่ในพระพุทธศาสนาเราเริ่มใส่ในพระเริ่มใส่ในวัดต่างๆเขาจึงถวายมาไม่งั้นเขาขายไม่ดีกว่าเลย
ครับ ขายเอาตังค์ใช้เอง
ขายเขาใช่
เมื่อเขาพระอาจารย์ครับ
ถวายมานะเราต้องเก็บของเขาใช้ให้เป็นประโยชน์
ของที่ญาติโยมของที่ญาติโยมที่ถวายมาเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นเศษเหล็กได้บุญหมด
ได้บุญ เพราะเราใช้ประโยชน์ทุกชิ้น
ครับ
มาเหลือเศษเหล็กจริงๆไปขายเศษเหล็กที่เหลือก็ยังได้ค่าน้ำค่าไฟวัด
ครับ พระอาจารย์ครับก่อนจะจบคำถามนี้ออกแบบยังไงให้เหมือนเป็นเหล็ก ออกแบบยังไงให้ดูเป็นวัด แต่ก่อนนู้นโครงสร้างเหล็กมันดูแข็งๆพระอาจารย์ไป
ไม่ได้
สถาปนิกยังไง
เดี๋ยวนี้ยุคสมัยนี้ มันเป็นยุคสมัยใหม่
ครับ
จินตนาการแล้วก็วาดแปลออกมาแล้วก็ให้สถาปนิกวิศวกรเขาร่างออกมาปุ๊บแล้วก็ทำ
ครับ
ไม่ใช่เรื่องใหญ่เลยที่เราจะสามารถแปล ไล่ๆโครงสร้างไล่ๆโครงการเนี้ยใช้เหล็กหมดแล้ว
ครับ
เหล็กก็เป็นตัวเลือกที่ดีกว่าไม้เพราะว่าไม้เดี๋ยวนี้มันหาไม่ได้แล้วที่จะมาทำมาดัดแปลงให้มัน อ่อนช้อยต่างๆเหล่านี้แต่เหล็กเดี๋ยวนี้ด้วยเครื่องมือที่ทันสมัยเนี้ยมันสามารถดัด ทำให้ความอ่อนช้อยหรือว่าดัดโค้งดัดเว้าได้หมด แล้วเราก็สามารถจินตนาการเพราะเดี๋ยวนี้มีเครื่องเลเซอร์ มีเครื่องพลาสมาสามารถตัดต่อหรือว่าทำลวดลายฉลุต่างๆใส่เข้าไปได้เลยปูนปั้นเข้าไปถ้าไม่ดีแตกหักแต่เหล็กเนี่ยทำสีดีๆอย่างเดียว ใช้ไปเถอะ
ศาลาอันนี้อาคารอเนกประสงค์ศาลาอเนกประสงค์เนี่ยอยู่ได้อีกกี่หลวงพ่อครับพูดให้ชัดเจนเลยครับ
สาระ อาคารอเนกประสงค์ ผมมั่นใจว่าจากการใช้สีแล้วก็โครงสร้างตัวเนี้ยอีก100 ปีไม่สะดุ้งสะเทือน อย่างน้อยก็100 ปีก็น่าจะมีสัก4 หรือ 5ผ่าน4 หรือ 5เจ้าวาด
เจ้าวาด
ถึงเวลานั้นถึงไม่คิดจะใช้โครงสร้างนี้ก็ขายเส้นเหล็กก็คุ้มละ
นี่นะครับฝากไว้เจ้าวาดองค์ที่4 5วันองค์ถัดจากไปอีก5 องค์ เผื่อเขามาดูคลิปนี้อยู่
4 หรือ 5 องค์ เมื่อถึงเวลาหลังนี้ไม่ได้ใช้อะไรหรือว่า ต่างๆแต่ถ้าโครงสร้างเนี่ยอย่างน้อย100 ปีขึ้นไป
ครับ
แต่ว่ามันอาจจะสัก เพราะว่า4ตัวเนี้ยที่ใช้อยู่เนี้ยมันได้ถึง30 ถึง 40 ปี
ครับ
ซึ่งมาถึง 30-40 ปีกว่าจะได้ทาสีใหม่เนี้ยกว่าจะได้เปลี่ยนหลังคาเนี้ยอาตมาภาพก็
ไปแล้ว
เรียบร้อยแล้ว เรียบร้อยไปแล้วเจ้าวาดองค์ต่อไปก็มาดูแลบูรณะเอาอย่างเดียวเพราะว่าที่เหลือนั้นทำไว้ให้เรียบร้อยแล้ว
ครับ ครับ
บูรณะเอาหลายๆผ่านเจ้าวาดไปถ้าโครงสร้างนี้มันไม่ได้ใช้อะไรก็หรือขายเส้นเล็กแล้ว
หรือขาด หลวงพ่ออนุญาตเลยอนุญาตไว้นี่เลย
มาถึงเวลานั้นก็ให้เป็นตามเหตุตามปัจจัยเขาเพราะเราไปละ
ครับ
พอละ
หลวงพี่ครับเหนื่อยไหมครับทำงานช่วงนี้
ก็ยอมรับว่าเหนื่อยทั้งเหนื่อยทั้งเครียดทั้งที่เราเป็นพระมัวแต่สอนญาติโยมอยู่ ลืมสอนตัวเองว่าอย่าเครียดนะ
คือเราเครียดเราสอนญาติโยมให้คลายความเครียดลดนู่นลดนี่
แต่เราเครียดเองเพราะเรามัวแต่สอนญาติโยมอยู่
เราเครียดเสีย ครับ
เราลืมสอนตัวเอง เมื่อหันกลับมาปุ๊บ มันเป็นไปตามเหตุตามปัจจัยทุกคนก็เครียดเหมือนกันทั้งนั้นแหละเพราะว่ามันเป็นไปตามสภาวะกรรมหรือว่าเป็นไปตามสภาวะของโลกในช่วงของโควิดเนี่ยข้าวยากหมากแพงต่างๆแล้วสถานการณ์โควิดนี่ก็บีบบังคับให้ทุกคนเนี่ยชีวิตโยมดูสิ
ครับ
ชีวิตคนเริ่มจะเปลี่ยนไปตั้งแต่มีโรคระบาดโควิดเนี่ยเคยคุกคีตีมงก็ต้องอยู่ห่างกันเคยไปมาหาสู่ก็ต้องห่างกันการทำมาหากินก็ต้องห่างกันโดยเฉพาะบางอาชีพเนี่ยต่อไปจะสูญ จะเหลือไว้แค่เป็นตำนานไม่ต้องมากหรอก เอาแค่ง่ายๆเลยนะผับบาร์เนี่ยตอนเนี้ย ต่อไปก็จะหมดไปเพราะว่าสถานโควิดเป็นสถานที่อับแบบนั้นทุกวัน ก็โดยรวมมันก็ไม่ดีอยู่แล้วนะแต่ว่ามันเป็นความสุขของโลกโลกียชนเขาก็เปิดกันได้อะไรได้นะมันเป็นความสุขของทางโลกเขาแต่ว่าทางธรรมเราไม่ถูกแต่เราก็ไปห้ามเขาไม่ได้แต่ว่ามันจะค่อยๆหมดไปหลายๆอย่างกำลังจะหมดไป คนเดียวนะเมื่อก่อนนี่ใส่หน้ากากเขาหากันก็หาว่า
ไม่จริงใจ
ไม่จริงใจไว้ใจไม่ได้นี่ใส่หน้ากากก็มาทำเป็นปิดหน้าปิดตาเดี๋ยวนี้ถ้าคุยกันถ้าไม่ใส่หน้ากากก็กูไม่คบ เพราะว่าหรือต้องห่างกันอย่างน้อยก็ 4-5 เมตร 5-6 เมตรนะ
ถึงจะครบ
ถึงจะคุยกันได้ รักกันแค่ไหนแต่ก่อนนี้กอดไหล่ จูงมือกอดไหล่กันไปเที่ยวไหนเที่ยวกันเดี๋ยวนี้ห่างๆกันเข้าไว้ถ้ารักกันจริงอยู่ห่างๆ เพราะไม่รู้ว่าใครจะติดเชื้อมา นี่คือสถานโควิดสถานการณ์โควิดที่มันจะทำให้ชีวิตมนุษย์เราเนี่ยเปลี่ยนไป
ช่วงนี้หลวงพี่ไม่ได้สร้างหนี้เพิ่มหรอ
สร้างดิ จะอยู่ได้ไงอ่ะ ไม่งั้นมันจะเสร็จได้ไงล่ะ
เป็นยัง
มันต้องสร้างนี้เพิ่ม เราเก่งไงเรื่องสร้างนี้
ฝากถึงร้านห้างร้านต่างๆนะครับไม่หนีไปไหน
สเต็ปของเจ้าวาดเลยนะคติประจำใจเลย ไม่มี ไม่หนี ยังไม่มีจ่าย
ไม่ใช่ไม่จ่ายนะครับยังไม่มีจ่าย
ใช่ไม่มีไม่หนียังไม่มีจ่ายเจ้าหนี้ห้ามทวงถ้าทวงเหลือครึ่งหน้าบึ้งให้กันโยม
แค่นี้นะครับใช้ชีวิตให้มีความสุขในช่วงโควิดนะครับ สวัสดีครับ
เจริญพรโยม